ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอทิพย์ปณิชาอีกเช่นเคยนะ ในช่อง YouTube ของเรานะคะ วันนี้แม่หมอมาทำ pick adeck ความรักความสัมพันธ์ ชาวราศีเมษนะคะณตอนนี้นะ แม่หมอได้ทำคลิปแต่ละราศีนะคะ มาถึงชาวราศีเมษนะ ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิด วันที่ 15 เมษายนถึง 15 พฤษภานะคะ แม่หมอแบ่งตามศาสตร์นิรายณะนะคะเพื่อนๆคะนะ วันนี้แม่หมอ ขอสวัสดี FC ผู้น่ารักของแม่หมอทุกๆคนนะคะ อากาศเย็นลงนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ แม่หมอขออธิษฐานจิตแทนเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะ มาดูสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะ มีผลตั้งแต่ ที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ จนถึงสิ้นปีนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะ ดูสถานะตัวเราก่อนซิว่าณตอนนี้สถานะตัวเราเป็นอย่างไรนะคะ แม่หมอขอเปิดพลังงานหน้าไพ่แทนเพื่อนๆนะคะ ซึ่ง พลังงานหน้าไพ่อาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับเราก็ได้นะคะ หรือเกิดขึ้น สลับข้างกันแบบไวเวอร์ซ่านะ เกิดฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้นะคะ วันนี้แม่หมอมีภาพของพระสุรสวดี พระลักษมีและพระพิฆเนศอยู่เบื้องหลังนะคะ นะ เทพผู้ประทานความสุข ความเจริญความร่ำรวย ความสำเร็จในหน้าที่การงานให้แก่เราทั้ง3องค์เทพนะคะนะ วันนี้แม่หมอ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ให้การติดตามและ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ แม่หมอพยายามเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์นะ พลังงาน 5 ใบแรกนะคะ แม่หมอขออนุญาตอ่าน 5 ใบแรกพลังงานหน้าไพ่ที่แม่หมอเลือกไว้หมดแล้วนะคะ ใบแรกความรักความสัมพันธ์นะ สถานะตัวเรานะคะ ใบแรก 8 ดาบนะ ชาวราศีเมษนะคะ ตามด้วย 1 ถ้วย อัศวินถือถ้วยนะ และ 2 ถ้วยนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ตามด้วย 7 ถ้วย และ The Devil นะคะเกิดขึ้นนะแม่หมอขออธิบายว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษนะณขณะนี้ตัวตนของเรา ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายที่มารับชมคลิปนี้นะคะณตอนนี้ความรักของชาวราศีเมษนะพลังงานหน้าไพ่ที่แม่หมอเห็น เกิดแปดดาบเขาบอกว่าบางคนบางคู่กรณี นะตอนนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะชาวราศีเมษคะคุณเป็นคนที่ มีความ เขาเรียกว่าลึกลับนะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ นะและอีกลักษณะหนึ่งคือสถานการณ์ความรักชาวราศีเมษ เราอาจจะได้ของกำนันของฝันของฝากที่ถูกใจนะคะเพื่อนๆคะนะ ตั้งแต่ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปแม่หมอนะคะ ตอนณขณะนี้ตัวตนชาวราศีเมษหากความรักของคุณเกิดรีวิวขึ้นนะบางคู่กรณีหากตัวเราเองยังมีโซ่พันธนาการนะคะ นะยังเขาเรียกว่าออกจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งไม่ได้นั่นเองนะ หรืออีกในหนึ่ง ความรักความสัมพันธ์ของเราเราอาจจะไปถูกใจคนที่เขามีเจ้าของแล้วก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆคะนะแล้วคนคนนั้นเขายังมีโซ่พันธนาการหรือพันธะใดๆที่เขายังไม่สามารถตัดขาด และออกมา เขาเรียกว่าออกมาสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีกับเราได้นะแต่พลังงานที่แม่หมอเห็นนะคะนับจากนี้ชาวราศีเมษ คุณกับคนที่คุณรัก อาจจะได้มีการเริ่มต้น ความรักความสัมพันธ์เห็นสองถ้วยนี้ไหมคุณกับคนรักอาจจะได้ เขาเรียกว่ามาเจอกันมา แลกสิ่งดีๆให้กัน หรือถึงขั้นความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษที่ผ่านมาคุณจะเจอเรื่องเจ็บปวดใจทุกข์ใจความทุกข์ใจความเจ็บปวดของคุณ เขาเรียกว่า มันจะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นนะคะนะ จาก คนที่ถูกพันธนาการ ผูกปิด เขาเรียกว่าผูกปิดหูปิดตาไว้มืดแปดด้านในความรักนะแต่สถานการณ์ต่อไปนี้นะคะ คุณและคนรักอาจจะเขาเรียกว่าเดินทางมาหากันหรือมีการติดต่อสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งนะ ที่แม่หมอเห็นนะคะ และคุณเองอาจจะได้ของที่ถูกใจมาเป็นของกำนัลของฝันของฝาก และช่วงนี้เองชาวราศีเมษเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้ามนะคะ เขาเรียกว่ามีความสวยสดงดงามนะ ช่วงนี้ราศีจับเปล่งประกายนั่นเองนะคะ เพื่อนๆคะ แม่หมอขอพลังงาน อีก 5 ใบดูสิคะ ว่าคนที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับชาวราศีเมษมีลักษณะอย่างไรนะ ใบแรก 3 เหรียญค่ะเพื่อนๆคะ ตามด้วย 7 ดาบนะ และ 1 ไม้เท้า The Chariot นะคะเพื่อนๆคะ ตามด้วยกงล้อแห่งโชคชะตานะ เขาบอกว่า คนที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับชาวราศีเมษนะคะ พลังงานที่แม่หมอเห็น เขาน่าจะเป็นคนที่เคยเข้าเข้าออกในชีวิตเราแล้วนะ ไพ่สามเหรียญ หรือคนคนนี้เป็นคนที่เรารู้จักในการทำงานติดต่อสื่อสารประสานงานกัน หรือเป็นความรักที่เหมือน เขาเรียกว่า มีการติดต่อสื่อสารกัน และเลิกการติดต่อสื่อสารกันไปสักพักหนึ่ง แต่คนคนนี้ โชคชะตาการเวลานั้นหมุนเวียนให้เขาได้กลับมาคุยมาเคลียร์นะ กลับมาในความ เขาเรียกว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ พลังงานที่แม่หมอเห็นนะ ตามด้วยไพ่ของ หนึ่งไม้เท้า เป็นพลังงานหน้าไพ่ที่ดีที่สุดนะของสำรับไม้เท้านะคะ เพื่อนๆคะ เขาบอกว่าความรักครั้งนี้ คนที่เรารัก หรือคนที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาเป็น The Chariot นะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะ หรือเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกับเราถึงขั้นต่างประเทศนะคะ และคนคนนี้อาจจะต้องทำงานในการเดินทาง มีระยะเวลาในการเดินทางประสานงานติดต่อสื่อสารนะ เขาเป็นคนที่ดูเข้มแข็งแต่ภายนอก แต่จริงๆแล้วคนคนนี้เป็นคนที่ข้างในอ่อนแอนะ และหากเป็นท่านชายนะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดี เป็นคนที่เจ้าสำอางนะ ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวสะอาดสะอ้านนะคะ เพื่อนๆคะ หากเป็นท่านหญิงที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ คุณอาจจะได้ คนที่เข้ามาเป็นคน เขาเรียกว่าเจ้าสำอางสะอาดสะอ้านนะคะ ดูแลตัวเองได้ดีนะ แต่หากถ้าเป็นท่านชายที่มารับชมคลิปนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาเองเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกนะ ข้างนอกอาจจะดูแข็งๆนะ เป็นคนที่อาจจะเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงนะคะเพื่อนๆคะ แต่เขาเป็นคนที่ถ้ารักใครรักจริง และมีความหึงหวงนะ ในความรักนะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่ขี้หึงมากๆนะคะ แม่หมอต้องบอกแบบนี้เลยนะ และอีกในหนึ่งคือ สภาวะที่แม่หมอเห็นในความรักครั้งนี้ หากสภาวะความรักที่คนที่เข้ามา ติดต่อสื่อสารกับเราณตอนนี้ เขาเองอยู่สภาวะของเจ็ดดาบ อาจจะ มี เขาเรียกว่าเรื่องลึกลับ หรือมี การคบกับเราโดยที่สถานะยังไม่เปิดเผย มีเล่ห์เหลี่ยมในการคบกับเรานะ คนคนนี้นะ เขาบอกว่าคุณกับเขาจะได้มีแนวโน้มในการเริ่มต้นที่ดีนะคะ นะ คุณกับเขาอาจจะถึงเวลาที่กาลเวลานั้นหมุนเวียนถ่ายเทให้คุณกับเขาได้เดินทางหรือได้เข้ามาติดต่อสื่อสาร หรือได้เข้ามาสานสัมพันธ์กันให้มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะ จากสภาวะชาวราศีเมษอยู่ในสภาวะความรักที่มันเหมือนอึมครึมมืดมนนะ เหมือนคนที่ มืดแปดด้านถูกปิดหูปิดตา ความรักที่มันมีเล่ห์เหลี่ยม ความรักที่มีความลับ ความรักที่ยังไม่ถูกเปิดเผย คุณนับจากที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอนี้ สภาวะต่างๆจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพื่อนๆชาวราศีเมษนะ แม่หมอขอบทสรุปพลังงานอีก 5 ใบนะคะ เพื่อนๆคะ ว่าสถานการณ์ความรักชาวราศีเมษมันมีสถานการณ์แนวโน้มเป็นเช่นไรนะคะ ใบแรก 3 ไม้เท้า ตามด้วย The Strength และ The Fool ตามด้วย The High Priestess และ 4 ดาบนะคะ แม่หมอขอบอกว่าสถานการณ์ความรักชาวราศีเมษ นะ ความรักที่ผ่านมามันช่างเหนื่อยหนัก นะ ช่างควบคุมยากเหลือเกินค่ะแม่หมอคะ คนที่เรารัก เขาเป็นดัง ราชสีห์ตัวนี้นะ ผู้ที่มีความเขาเรียกว่า ควบคุมยากนะ ดื้อซนเอาแต่ใจ แต่นางฟ้าผู้นี้ลงมา โอบกอดให้ความเมตตา นะให้ความกรุณาต่อเจ้าสิงโตตัวนี้จากสัตว์ที่ดุร้ายกลายเป็นสัตว์ที่เชื่องได้นะคะนะแม่หมอเห็นความรักชาวราศีเมษคุณเหนื่อยหนักมากใช่ไหมในปัญหาความรักบางคู่กรณีคุณอาจจะยอมแพ้ตัดจบนะเดินจากไปแต่ความรักชาวราศีเมษดังผู้ที่เกิด The Devil ขึ้นตั้งแต่แรกคุณกับเขามีโซ่พันธนาการต่อจิตใจด้วยกันนะคะนะความรักที่เป็นเหมือน The Fool ความรักที่ คนที่เรารักเขาต้องการอิสระเสรีเขายังต้องการท่องไปในโลกกว้างอยู่ค่ะแม่หมอคะเราควบคุมเขายากจริงๆค่ะแม่หมอคะแต่สถานการณ์หน้าไพ่ที่แม่หมอเห็นความรักบางคู่กรณี ชาวราศีเมษอาจจะตัดจบ และหยุดนิ่งความสัมพันธ์ลงนะแต่ณเวลานี้คุณคะเพื่อนๆคะนะพลังงานที่แม่หมอเห็นคุณกับเขาต้องมีผู้ประสานงานหรือน่าจะมีคนที่เข้ามาเชื่อมกลางระหว่างปัญหาของคุณกับเขา ให้มันคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะรอเวลาหน่อยนะเพื่อนๆคะนะ FC ของแม่หมอที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะ เกิด ชาวราศีเมษนะคะขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ รอเวลาหน่อยนะความรักที่มัน เหนื่อยหนักขนาดนี้นะคะ พลังงานที่แม่หมอเห็นอีกหนึ่งพลังงานคือ The High Priestess หากบางคู่กรณีคุณอยู่ในสภาวะที่ เป็นเหมือนหญิงผู้อยู่ในความลับหญิงผู้อยู่ในเงามืดนะหรือสภาวะที่ ความรักของคุณยังไม่ถูกเปิดเผย นะแต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับนะชวนหลงไหลต่อเพศตรงข้ามมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้ามาค้นหานะหากเป็นท่านชายก็เช่นกันนะคะคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีนะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะนะดังนั้น สภาวะของคุณ หากคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขนาดนี้นะแม่หมอต้องบอกว่าบางคู่กรณีหากเป็นท่านชาย คุณอาจจะมี หญิงที่มาติดพันคุณมากกว่าหนึ่งคนนะคะหรือหากเป็นท่านหญิงนะให้ระวังชาวราศีเมษให้ระวังในช่วงต่อจากนี้ไปที่คุณมารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอ คุณอาจจะมีชายที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วเข้ามาติดพันก็เป็นไปได้นะคะ แต่ความรักครั้งนี้ต้องถูกประสานงาเขาเรียกว่าประสานงานด้วย มีบุคคลที่สามเข้ามาเชื่อมต่อความรักความสัมพันธ์ของคุณให้มันดำเนินต่อไปได้ด้วยดีนะ ความรักที่มันหยุดนิ่งจบลงบางคู่กรณีก็ จะ อยู่ในสภาวะที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ มีคนเข้ามาเชื่อมความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณนั่นเองนะ แม่หมอขอบทสรุปไพ่นางฟ้าดูซิเราบรรดานางฟ้าเขาต้องการ ให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีเมษนะคะ ใบแรก Cheer up นะ Live in the moment นะคะ ตามด้วย Knowledge นะ และใบที่3 Confrontation เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ขอให้เรา เชื่อมั่นนะ ลุกขึ้นมานะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เรียนรู้และพัฒนาความสามารถของตัวเองนะ Confrontation นะคะ จงกล้าที่จะเผชิญไปในโลกกว้างด้วยความมั่นใจและพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อนๆคะนะ แล้วเราจะได้สิ่งที่เราหวังไว้นะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนนะคะในเรื่องของความรักนะ แม่หมอขอขอบคุณ FC ผู้น่ารักทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแม่หมอนะคะ วันนี้แม่หมอขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ พบ กับคลิปต่อๆไป ราศีต่อๆไปนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ FC ของแม่หมอ สวัสดีค่ะ